แค่นี้แหละ วิธีการปิดการขายอ่ะ ไม่ได้ยากเกินไปเนาะใน inbox หรืออยู่ดีโพสต์ขายคนในแถวบ้านเห็นเราโพสต์ขายเพื่อนเก่าๆใน Facebook เราเห็นเราขายของโอ้ย เขาอยากอุดหนุนเขาอยาก support เรา เราก็นะไปส่งเขาได้เป็นนัดรับเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ วิธีการขายของนัดรับ ให้กับคนแถวบ้านของเราให้ได้ตังค่ะ เราเป็นคนขายก่อนเราได้ตังก่อน เช่นเราใช้ดีกินดีเห็นผลน่ะ เรารู้จักใคร เราก็ไปแนะนำให้คนคนนั้นเลย คนที่เราอยากช่วยเขาอ่ะ ครูเนี่ยขายให้ตั้งแต่น้าตั้งแต่แม่ตั้งแต่ญาติพี่น้อง พักหลังมาครูตั้งเป้าหมายใหญ่ครูอยากได้เงินล้านอ่ะเขารู้สึก เขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราฝันใหญ่ไป บ้าบอนะจะอยากรวยอะไรเยอะแยะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า กลัวว่าเรารวยกว่าเขา หรือเปล่านั่นคือการอิจฉา วันนี้ หากเราอ่ะ อิจฉาเพื่อน อิจฉาญาติพี่น้องอิจฉาลูกหลาน แทนที่จะส่งเสริม support ลูกหลานให้ได้ดี วันหน้าข้างหน้าถ้ามันได้ดีอ่ะ มันอาจจะมาช่วยเหลือเราก็ได้ วันนี้เราช่วยเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งให้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว วันนี้ถ้าคนซื่อสัตย์อ่ะวันหนึ่งเขาได้ดีอ่ะเขาจะกลับมาช่วยเหลือเรา แต่ถ้าเราช่วยคนที่ไม่ซื่อสัตย์ วันหนึ่งเขาอาจจะไม่กลับมาช่วยเหลือเราเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ครูเชื่อในเรื่องนี้ทำความดีทำทานไว้ แล้ววันหนึ่งเพื่อนที่ดีอ่ะ มันจะกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา มัน จะแบบ รับเราได้ในทุกสิ่ง มันจะเข้าใจเราในสิ่งที่เราแบบ คนที่รักเรามันจะเป็นแบบนี้ครูสังเกตลูกค้าครูเลยนะ คนที่เขาอ่ะ ช่วยอุดหนุนสินค้าครูเนี่ยที่ครูขายสังขยาเนี่ย คนที่เขาจริงใจอ่ะเขาจะถามเราก่อนเว้ย ว่าเป็นอะไรมาไปไหนมายังไง คนที่มันไม่จริงใจเว้ยแม้แต่ถามเรามันยังไม่ถามเลย มันเอาเราไปพูดไปตัดสินก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มันจริงใจมันอยากจะรู้จักเรา มันจะถามเราว่ามันเป็นไงยังไงบ้างหรือ ถ้าเราทำผิดอ่ะเหมือนครูเนี่ย ถ้าครูพูดอะไรผิดพลาดไปอย่างเงี้ยค่ะ ครูก็จะบอกคนที่เขาถามครูน่ะตรงๆไปเลยว่า ครูเป็นคนตรงมาก อ่ะที่หนู ไม่ขายสังขยาเพราะอะไรหนูไปรักษาตัวหนูผ่าคอหนูเป็นนู่นเป็นนี่ หนูก็เลยไม่มาขายและหนูเวลาที่เหลือหนูก็ขายของออนไลน์ไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยเนี่ยพี่เป็นคนตรงมาก